ดีค่ะมาเก็บแกงผักขี้เหล็กนำกันโอ้เก็บอันโหดผักขี้เหล็กนำกัน ว้าวมึงดูมันไม่ใส่ละยายมาแดง
แล้วถ้ามาแบ่งนึง
โอ้ยสงสารเนาะ
มันก็มาน้ำผักขี้เหล็ก
หยุดพักกินอันน้ำแข็งใสไปนั้นโตฮ้อนหลายฮ้อนหลาย
แล้วก็ไป มาแดงยมมัน
อันแกงมันจะแข็งไหม
อืม
แข็งบ่
อัน
อันแกงเออสิอันเด็ดผักขี้เหล็กตากแดดผักขี้เหล็กตากแดดไปกินฟินแลนด์เพิ่นน่ะยายเพิ่นเก็บมาให้ยายเพิ่นเก็บมาให้ทั้งแดดทั้งฮ้อนทั้งบำแดงยุ่มว่าซั่น
มันจม
ทั้งจมยายก็ได้ได้เพิ่งได้บุญละไป ให้คนอยู่ต่างถิ่นต่างแดนได้กินผักขี้เหล็กผักขี้เหล็กดู งามงามอ่อนอ่อน นี่น่ะส่วนเราสิเก็บได้เป็นเนี่ย กินไอติมเย็นๆก่อนค่อยหูดไปน้ำบึดเดียวกันแล้วตากสองแดดแต่แห้งแล้ว
ขึ้นเอาห้องน้ำเล็บแมว
ต้นสูงแต่
ให้ถึงมันว่าตก
ต้นสูงแต่
มันกับบ่สูงค่อยยืดบ่ถึง
อืม
เลยปีนขึ้น
คันตกจังแต่ยังจะว่ายายเพ็ญบอกไปเก็บเด้อ ยายไปติดดังแหน้ำเด้อ
บักไส้
เงียบเด้อ
ไส้มันเป็นจังซั่นเลยทำเก็บไปให้ยังเก็บไปใส่
ไป
บักไส้
ใส่รวม เอาไปงานเลย
บ่ เขาตก
ฮะ
เขาตก
โอ้
เจ้าเก็บไปเฮ็ดหยังจะเก็บไปใส่
เออพอดีแหละบ่ดังอีกคือเก่าว่าสิบ่ปากกระไดติเว้าเรื่องต้นไปขึ้นต้นผักขี้เหล็กเว้าเรื่องคันตก โอ้ยมันไก่ตกแล้วมันมาแล้วฮอดบ้านแล้ว
ขายตกแล้ว
มันไก่ตกแล้วมันฮอดบ้านเว้าม่วนเว้าม่วนเว้าม่วน
กันตก
อันเต็ดเด็ดเต็มถาดนี่ก็ตากแห้ง
กันเจ็บมาก
ไปฝากหมู่นำไปฝากหมู่นำได้บุญ เฮาได้มาเพิ่นมาทีหลังเพิ่นก็เอาไปฝากเฮา เพิ่นน่ะ หลาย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 นี่คือผักขี้เหล็ก ผักอุจจาระเหล็ก อ่อนดีเบิดอ่อนอ่อน อ่อนหลาย บอก ใช่ก็ว่าแม่เอ้ยว่าซั่นเพิ่นเลยบอกเจ้าไปเก็บว่าซั่น เพิ่นสิว่ายายเพ็ญอีก
ว่าเพิ่นให้เจ้าจักบาท สอนทำปฏิบัติ
เออได้จักบาทมันคุ้มค่าตกบ่แม่เจ้า ดักอียายเพ็ญ พักกันเว้ากันม่วนเว้ากันม่วนเว้ากันม่วนมันผ่านมาแล้วมันไก่ตกแล้ว ไก่ตกแล้วฮอดบ้านแล้วได้รูดตากแดดแล้ว ได้หลายเติบได้ฝากไอ้ หมู่พวกกินน้ำ มันแห้งแล้วมันเบามันได้หลายเติบเนาะมันบ่หนักอะนะ คันเอาสดไปมันก็บ่ได้แล้วไปพักในโรงแรมพักอยู่โรงแรมคืนนึง เสื้อสิฮอด อยู่เทิงฟ้าอีก10 กว่าชั่วโมง บ่เน่าสิใจเย็นตั๊ว
ทุกใจ 10 ชั่วโมง
10 กว่าชั่วโมง 11 12 ชั่วโมงพุ้นท้องฟ้า
เชื่อจริง
เจ้าคิดเบิ่ง
มื้อหนึ่งเกิน
ห่วย มื้อหนึ่งพุ้นละเนาะ เบิดคืนเบิดวันไปจะไปแกล้งจังปังลงขาถึงดินเขาจักว่าแกล้งตั๊ว มา มาฮูดผักขี้เหล็กไปกินฟินแลนด์นำกัน เบิ่งดู เบิ่งดู ตาสะออนบ่ ตาสะออนบ่ ตาสะออนบ่
หมดเลย
หืม หมด เป็นไข่ก็มีเนาะ บ่แม่นไข่หยังก่อน อิหยังก่อน เอิ้นหยังก่อน เป็นเพลี้ย โอ้ย ไข่มัน <laughs> เออ จุใจวะ ยายเทิงเก็บมาให้ เทิงมาเด็ดซอย บ่ให้เมีย บ่แล้ว บ่ให้เมีย บ่แล้ว บ่ให้เมีย เบิ่งดู พุ้นน่ะ ผักขี้เหล็กใจฮีด ผักขี้เหล็กใจฮีด เต็มดงนี่กินอยู่เบิดปีพุ้นละ ตากก็ยุบเหลือหน่อยๆ นึงดอก มัด ตาก ค่าเก็บมาให้ก็บ่ได้ให้เงินดอก เลี้ยงไอ้น้ำหวานซื่อๆ นี่ล่ะ ยายเพ็ญ ให้กินก๋วยเตี๋ยวแต่บ่ให้เงิน ให้กินน้ำหวานแต่บ่ให้เงิน เพิ่นตาสะออนบ่ เอาเบิ่งคักๆ ดูพุ่นน่ะ อ่อนอ่อน จะว่าได้เก็บมาแต่ไสให้ ไปย้อนเพิ่นดอก เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ บักใหญ่ บักใหญ่ ผักขี้เหล็กใจฮีด ผักขี้เหล็กใจฮีด เพิ่นน่ะ ตาสะออนบ่ ยายเพิ่นเก็บมาให้แล้วก็มาคัดซอยอีก ก็ได้ค่าก๋วยเตี๋ยวเพิ่นอยู่ จักสิให้น้อยให้หลาย บางเทื่อก็สิบ่ให้ดอก คันลาวก็บ่อึดบ่อยากดอก สวนไร่ลาวเต็มที่เต็มแดนอยู่ ลาวเฮ็ดเอาบุญซื่อๆ เพิ่นน่ะ มาฮูดผักขี้เหล็กซอยนะ ผู้ใดก็ได้ นี่คือผักขี้เหล็กไปกินฟินแลนด์ เอาไปตากแดดแห้งๆ ก็สิมัดเอา มัดเบาๆ จ้ะ ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็ก ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายโลด บุกป่าบุกโคกไปเอามาให้ยาย พ้อกันคลิปหน้าจ้า แค่นี้ก่อน คลิปนี้ฮูดผักขี้เหล็กไปตากแดด เอาไปแกงฟินแลนด์เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ